ที่จะมาทำผสม
อ่าใช่
หลวงพ่ออะไรปลุกเสกครับพี่
โปรเสกหลวงพ่ออาคมเนี่ย
หลวงพ่ออาคม
หลวงพ่ออาคมใช่ไหม
วัดใหญ่ล่ม
อืม
อ๋อว่าจะล่มนะครับวันนี้ไม่ธรรมดานะครับแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีเฮงเฮง
อืม ใช่ละ
นี่ครับผม
เอาโอเค
อืม
เดี๋ยวผมเล่นไสยศาสตร์
อืมไม่ไม่ไม่
ไม่แล้ว
อืม
ให้ดูว่าเราศึกษาจริงไม่ นึกทำ
ถ้า ถ้าคนเรามีหนังสือมีพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยอ่าไม่ต้องห่วง
อยู่ในใจอยู่แล้วนะ เนี่ยเนี่ยตะกั่ว
อื
วัตถุดิบเดี๋ยวถ่ายที
ม
อืม
ละอย่างก็ได้ที่ว่าจะมาหุ้มเบี้ยนี่แหละ
เออพุ่มเบี้ย
เฮียนี่เอามาจากไหนครับหนังสือนี่ไปซื้อมาจาก
มันขั้นตอนมันเยอะ
ไอ้ไอ้นี่ของจุฬาของวัดจุฬามณีเลย
อ๋อ
ไอ้นี่เป็นคาถาเดิมของ อ่าลุ่มแม่น้ำ
อืม
แม่น้ำอะไรวะแม่น้ำแม่กลอง
แม่กอง
อืมนี่เลยนะ
ไม่ไป
อืม
ไปแล้วมัน
ไม่สบายใจเดี๋ยวเดี๋ยวทนไม่ไหว
อืม กลัวต่อยกัน
ทำไมอ่ะ
คนมันไม่ค่อยชอบผมอะ
อ๋อ
มันมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่ว่า
ไม่ชอบผม
เขาสร้างพระไว้จำหน่าย
อืม
ส่วนนี้เขาสร้างไว้
ถวายแจก
ถวายใช่
อืม
ขนาดเวลาเถียงกันนะพี่ผมบอกว่าผมแจกฟรีนะครับ ผมจะปลอมไปทำไม
อืม อ๋อเขาอ้างว่าเราปลอม อืม
ความของตัวเอง
อืม ยอดเลย แค่เราได้รู้จักก็ถือว่าเป็นมงคลชีวิตเรา
บางคนมันรวยนะมันมีกำลังแต่มันไม่คิดจะทำแบบนี้
อืม อืม
เออมันก็เอาเงินไปใช้เรื่องอื่นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขานะพูดถึง
อืม อืม
แต่อย่างนี้เขาไม่งั้นเลย
เขาคิดไม่ได้ อืม
นี่
ขาดปัญญา
รูปเหมือนหลวงพ่อ
หู
โอ้
อ่ารุ่นนี้แหละที่ว่าเขาฟันกัน
เหรอ
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ป่ะ
เออ
โอ
เฮีย
รุ่นฟันปลา
้
นี่นะเนี่ยนะอันเดียวกันเนี่ย
ช่อนไม่เข้าเนี่ย
ฟัน
นะ
เออเออใช่
ปลาช่อนไม่เข้า โอ้มันเป็นเป็นเป็นไงฮะ
คือ คนในสวนเนี่ย
ครับ
มันวิทย์ปลากันใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้พ่อไอ้คนทำครัวคนนี้มันก็เหนื่อย
อ๋อ อ๋อ
มันโมโหมัน พระที่คอเนี่ยใส่ปลา ในปากปลาช่อนอ่ะ เอาปังตอฟัน สามทีไม่เข้าเก็บยังไม่หลุดเลยอ่ะ
โอ้โห
พอเอาพระออกฟันโชะเดียว
โอ้
จริงๆเรื่องนี้
แล้วพิธีพุทธาภิเษกตอนตอนไหนเมื่อไหร่ฮะเนี่ยรุ่นนี้
ห้าเจ็ดเหมือนกัน ปีห้าเจ็ดนี่ผมสร้างพระหมดไปสองแสน
อ๋อ